สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามากินบักกัน ขนมเส้นนำกันจ้ะ เพชรได้ขนมเส้น น้ำยาใส่ตู้เย็นไว้แต่ มาพี่น้อง อืม เผ็ด กินขนมเส้นนำกัน อืม <laughs> สิตึกหัวเจ้าของ ตาหน่อย หยุดมื้อนี้ตาหน่อยเฮ็ดเวียกบ่หยุดบ่หย่อนบ่เซาจักเทื่อ วันหยุดจำบ่ได้หยุดจั่นแล้วอะ แล้วเฮ็ด เฮ็ดหยังหกหูหกตา กินหยังก็บ่แล้วเส้นคือเก่าเนาะพี่น้อง
เนี่ย
หือ
กดพริกที่ไหน
เอาพริกหยังพ่อ
พริกผงเหรอ
ในตู้เย็น ข้างล่างเด้อ
เนี่ยผมมีต้นหอมหมดเนี่ย
เบิด
เศร้าเพิ่นเลยบอก
จ้า พ่อสิเขาใส่หยัง พ่อก้อยข้าวปุ้นติ เพชรเป็นคนมักกินผักอันนี้ ลวกเปียๆ
คือแรกกันลวกอีกที่หลัง
<coughs>
มันประหยัดเงิน
ลวกกินกับแจ่ว
มันประหยัดดี กินได้ก็พัก
กินได้ซุมื้อเด้ข้อย
กำละสิบบาทกินเลยไม่ไง
ตาหน่อย
งานเป็นพักแล้ว
หน้าที่เป็นผักแล้วแล้วว่ะ มื้อใดบ่ได้ขายของก็ต้องประหยัดนั่นล่ะ
ท่านผู้ชม
อืม ลืม
ขอบคุณคุณ คุณป้าบ่คุณยาย
คุณยาย คุณยายเขียด
ครับผม
มันส่งบักส้มมาให้
ส่ง orange
ส้ม ลังบักใหญ่หนึ่ง
ครับผม ขอบคุณนะครับ
หากิโลพุ่นด้วยนี่
ป้า คุณยายเขียดเนาะ
จ้ะ
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้ะคุณป้าขอบคุณหลายๆเด้อเทิงซื้อของเทิง
ครับ
อ่า
ส้ม
ซื้อของ เทิงส่งบักส้มมาให้อีก
ส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง
นี่นี่มักกินแท้ๆ
Orange Orange อย่าง มิม มิ
Sweet Honey Orange
โอสวีทฮัน
ส้มสายน้ำผึ้ง
โอเตขนมจีน
เราก็จะนำไว้พอ
อ๋อ
พอพอพอ น้ำมีน้อยหนึ่งแบ่งกันคนละครึ่ง
เข้มข้นเข้มข้นเลย น้ำลายแตกบ่ได้กินข้าวปุ้นนั่นดุนละสามปีแล้วพี่น้อง
คือเว้าแล้วข้อยบ่ได้เฮ็ดข้าวปุ้นโดนแล้วเนาะ
อืม สามปีอืม
เฮ็ดเองจ้ะ อันนี้เพิ่นให้มาหรอ
อันนี้คุณแม่ให้นะ ครับ แซ่บด้วยกัน อืม มะเขือแก
อืม มันก็เหลียงแล้ว
อืม
เมื่อวานแวะเล่นนำคุณแม่คุณแม่ก็เลยให้ข้าวปุ้น
อืมแซ่บเลยวะ
เลาเฮ็ดเองเดะน้ำยา
บ่ได้กินมาสามปีแล้วเนาะ แบ่งแต่ขายของ บ่มีเวลาเฮ็ดขนมจีนเนาะ
ต้มเส้นก็ยังบ่มีเวลา
อืม
มีอยู่เวลาน่ะ แต่ว่ามันบ่มีคนกินนำ
ก็หน่อยกินยามมื้อเช้าแล้วก็แล้ว ยามมื้อสวยบ่ต้องไปหาแต่หน่อย
เฮ็ดกินคนเดียวมันก็ ค่าใช้จ่ายหลาย
แม่น
เว้าซื่อซื่อนี่ล่ะ คันมันบ่ได้กินพร้อมกันน่ะ
ซุมื้อก็เลยเน้นเจ เน้นเจเน้นมังสวิรัติพี่น้อง
เน้นกินผัก
อืมเน้นกินผัก โดนๆ พอโปรตีนเนี่ย ช่วงนี้ก็กินวิตามิน
แป้ง
บ่แม่นเด้อ
เนี่ยแป้ง
ผักอืมแป้ง ผักนี่ ผักนี่ดีนะ
นี่วิตามิน
วิตามินซี
ผักสะระแหน่ก็แถมก๋วยเตี๋ยวมา
สลัด แถมก๋วยเตี๋ยว
มีซื้อเองผักอันนี้ สิบบาท
กวางตุ้งอืมบ่ได้ซื้อ เขาจะเอามาแลกไส้กรอก <laughs> เปลี่ยนกันครับไส้กรอก
เออ
แม่ค้านำกัน แลกกัน ของเพิ่นมาได้สิบบาท
ของเราก็ใส่ละสิบ เพิ่นก็เอาสองอันเราก็เอาสองอัน
ที่แรกแพ้ว่าเอามาเดียวน่ะ มันเดียวกับพ่อมันน่ะ อืม แซ่บครับ ขอบคุณมีอีกเด้อ แต่มันแข็งๆไง
มันแห้ง
อืม สมัยก่อนก็จะบ่ได้ใช้เงินนี่แหละ ก็จะอัตราแลกเปลี่ยนมันนี่แหละ
เด้อ
อืม
มีหยังก็แลก
เข้าแลกเกียร์
อืมเห็นบ่ ไปขอหน่อไม้ส้มเรือนใดนี่แต่กี้หน่อไม้ส้มฟักใส่ไหไว้เดะเฮ็ดใส่ไห
อืมแม่นจกจกใส่ถ้วยนะ
เออ เอาข้าวไปแลกเอาแหม เอาข้าวสารแหม
อืม
ไปแลก เราเอาข้าวไปถ้วยจั่งซี้หนึ่งเพิ่นก็ให้จกมาให้ ถ้วยหนึ่ง
ลางคนก็เอาผลไม้ ไปแลก บักขามหวานเนาะ เรื่องไหนมี แต่กี้ แต่กี้เนาะสงครามโลกครั้งที่สองเนาะทหารอ่า
เดี๋ยวไปเอานี่มาเปิดนี่เบิ่งก่อน
ทหาร ทหารอันนั้นก็จะเอามากินแอปเปิลเนาะ
ทหารหยัง
อาหาร จี ไอ เพิ่นกินแอปเปิลกินแล้วเพิ่นก็คายเม็ดมันออกเนาะ
ปลูกแอปเปิลมีเม็ดอยู่บ่วะ
นี่แหละเอาไปเอามาบัดนี้อยู่แถวอุบลอยู่แถวนี่แอปเปิลเพียบเลย
เตี้ย
อืม
ป๊าดหน่วยบักอย่างใหญ่
ที่ครอบครัวเอ่อชาวนั้นที่มาตามหาคนที่ซอยเหลือชีวิตเพิ่น
ป๊าด หน่วยบักอย่างใหญ่พี่น้อง
อยู่อุบล
เตี้ย
อืมพ่อเพิ่นเป็นทหาร
กินก่อนเด้อ
เพิ่นมาตามหาพ่อใหญ่
ตามหาผู้ใด
ตามหาคนซอยชีวิต
ตามหาคนช่วยชีวิตเพิ่นเห็นบ่ล่ะ
สามคน อืม เห็นว่องเท้าอยู่ด้วย
บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งอิหยังเล่นแต่เกม <laughs> เว้าสารภาพตามตรงนี่ล่ะบ่ได้เบิ่งหยังจักทีเบิ่งเล่นแต่เกมออกจากเกมก็เบิ่งซีรีส์แต่ตาหน่อยถามว่าอิหยังอั่นอิหยังผู้ใดเป็นหยังเกาะเจ้าถามข้อยข้อยยังบ่รู้เรื่องอยู่
ตะกี้ผู้ใดได้กินแอปเปิลโว้ย
แม่นบักเงาะคือกัน
อืม
ผู้ใดได้กินบักเงาะผู้ใดได้กินบักลำไยนี่โอ๊ย
ลำไยบ่เท่าไหร่แต่แอปเปิลข่อยดีแล้วได้กินดี
ข้อยบ่เคยได้กิน
เงื่อนข่อยปลูกเนาะ
ข้อยได้กิน
อืม
กินแต่บักเวอ
เงื่อนข่อยปลูกยามลมๆเนี่ยเว้ยหล่นเด็กน้อยมาถ่าเอามาถ่าครับมาถ่ามาถ่าเก็บนะ
อืมบักส้มแซ่บๆหวานๆเฒ่า
อืม
กินบ่
อืมดูเดี๋ยวขึ้นมากินนี่ดูขอตรวจขอไปนะครับว่าผักเหมือนละแซ่บตัวพี่น้อง
ป๊าดคือหน่วยใหญ่แท้วะบ้านเราขายโลละหกสิบเจ็ดสิบพู้นเดะน่ะห้าสิบตลาดอะเอามื้อนั้นข้อยซื้อมาครึ่งโล
<coughs> คนไปกรุงเทพกลับมาก็ซื้อแอปเปิลซื้อส้มมาต้อนมาฝากพี่ฝากน้องมาฝากพ่อฝากแม่ลงรถเออคือซื้ออยู่เสซื้ออยู่ตลาดบ้านเฮานี่ล่ะหิ้วใส่ถุงมาคือหอมหอมไปเล่นเนาะไปเมืองเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็ให้ตัวละหน่วยสองหน่วยใส่ถุงให้
ขนมคือกันเนาะ
อืมกับขนมบักนัดน่ะขนมปี๊บ
ใส่บักนัดแหมพี่น้อง
อืม พ่อบุ๋มเลาสิ
มาให้ตลอด
อืมมาให้ในนี่ย่าย่าก็สิห่อมาให้ขนมพ่อบุ๋มมาจากกรุงเทพเออเพิ่นสิซื้อ
เพิ่นสิซื้อมาเป็นปี๊บ
อืมเพิ่นซื้อมาเป็นปี๊บเพิ่นก็แบ่งใส่ถุงให้ลูกให้หลานอืมถ้าถ้าบ่ได้ขึ้นไปหาเพิ่นเพิ่นก็ห่อใส่ถุงมาให้แหมบักแอปเปิล
คือแซ่บว่าซั่นเนาะ
บักแอปเปิลอันอันนี้ซุมื้อนี้เดะวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแต่แต่เด็กแต่น้อยเด็กน้อยนี่เริ่มสิหายไปแล้วแต่ว่า
ย่าเลาเอามาให้
อืมอีหลีเริ่มหายไปแล้วคนมาโอ๊ยบ่กินดอกขนมอันนี้ห่อบักแอปเปิลห่อนี่เด็กน้อยซุมื้อบ่รู้จักขนมปี๊บแหมใส่บักนัดใส่ครีมใส่หยังแหมพี่น้อง
อืมบักส้มหวานหวาน
เพิ่นห่อให้เพิ่นก็สิห่อมาให้ต้อนหลานพ่อบุ๋มมาพ่ออันนี้
เออเว้าเว้าแล้วยามเราไปบ้านเราซื้อขนมปี๊บไปดีกว่า
อืม
เนาะเอาไปแจกผู้เฒ่าเนาะ
อืมห่อใส่ถุง
อืมผู้เฒ่ากินดีเดะขนมปี๊บนี่
ขนมปี๊บบักส้ม
อืม
บักแอปเปิล
ดีกว่าเราสิซื้อแนวบ่นี่ไปซื้อขนมปี๊บนั่นน่ะไปจักสองปี๊บนี่โอ๊ยแจก
ใส่ถุงใส่ถุง
เออใส่ถุงน้อยน้อยแหมถุงหกคูณสิบสี่แหม
อืมเป็นจำนวนอยู่ดอกพี่น้องเจ้าหลาย
อืม
หมดหมดคุ้มเมื่อเครื่องหมู่บ้านพี่น้องบ้านแพรว่าอีกเด้ส่วน <laughs> อันนี้ส่วน
โซนทางนี้โซนทางพ่อ
อืม
โซนทางแม่อยู่โซนทางพู้น
หลังเรื่องผมเนี่ย
อืม
หลังเรื่องเบิดบ้าน
พี่น้องหลายตุ้มโฮมกันดีคือหยังนี่
คุ้มนั่นน่ะแม่นพี่น้องแท้ว่าเหมือนเลย
ถามตาหน่อยโลดไปบ้านเพชรนี่ม่วนม่วน ม่วนบ่เจ้าว่า
หมดคุ้มพี่น้อง
ม่วนเดะ
ปีใหม่เขาจะเอาขาหมู
อืม
เลี้ยงเลี้ยงจะเลี้ยงจะญาติไหมขาหมู
เลี้ยงแต่พี่น้อง
อืม ขาหมูตัวหนึ่งแต่ว่าเพิ่นสิหันหันแล้ว กินนำเกี้ยญาตินะแต่ว่าบัดนี้มัน มันบ่ทันเนาะ
มันบ่วางแผน
<laughs>
มันบ่พากันวางแผน พี่น้องเพชรมีหยังก็
สู้กันกินเนาะ
สู่กันกิน
หมูตัวหนึ่งอ่ะพี่น้อง เพิ่นสิย่างหมดตัวไหมแต่ว่ามันบ่ทัน
บ่แม่นหมูน้อยเดะหมูใหญ่
มันบ่ทันไหม
บัดพอมันบ่ทันแล้วแบ่งกันสับแบ่งกัน
ถ้าย่างต้องใช้เวลา ย่างต่ำอ่ะ
โอ้ยสามสี่ชั่วโมงพู้นแหล้ว
อืมสามสี่ชั่วโมงก็บ่สุก
หั่นน่ะ ต้องเฮ็ดแต่เช้าแม่นบ่เจ้าว่า
ต้องเฮ็ดแต่เช้าหั่นเลยหั่นไว้เลย
อืม ส่วนหนังมันสิกรอบ
อืม ส่วนมันสิสุก เพราะว่า ค่ำมา ก็เลยปาดกินเลยนะ
อืม
บ่สุกก็เหลือหน่อยมันล่ะ
พี่น้องเพหลาย ยามมาตุ้มมาโฮมกันแต่ละเที่ยนี่โอ้ยม่วนว่าซั้น ร้องใส่กันปาน
บ้านอยู่ใกล้จั่งซี้
ปานนกคอกาก
เออผู้ใดว่า ผู้ใดว่า
ฮะ
ผู้ใดว่าปะ
ว่า
หมูบ่ว่า คืออะไรวะ
หมูมันว่าหยัง
บ่แม่นบ่แม่นผู้ใดว่าวะ หรือ ฮะ เขาเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
เออ นึกว่าด่ากัน
อิหยังวะ อืม
ผัวอีแอ้ว นึกว่าคุยกันก็คุยเสียงดัง แต่ไม่มีอะไรนะ นั่งใกล้ๆกันก็คุยเสียงดังกันแล้วอะ
อืม
แต่ไม่มีอะไรนะ ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรคุยกันเฉยๆ
บ้าน
<chuckles>
พี่น้องเจ้านี่มันทุกคนเนาะ
เออ
เว้าเสียงดังเนาะเป็นถ้าเป็นคนอื่นเป็นเขยใหม่จังซี่ย้านเลยนะอืมแต่ว่า
<laughs> ตกใจเออ <chuckles>
ถ้ารู้แล้วเขาเจ้าบ่มีหยังแหมเขาเจ้าสิเว้ากันเสียงดังโอ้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 
<chuckles> เป็นคนเว้าพากันเว้าเสียงดังแหมซุมนี้แหม
เออแม่น บ่
ห่าลางเที่ยเขาเจ้าเขาเจ้าจนว่าสะเบิ่งเด้อซุมนกคอกากมันสิมาร้องใส่กัน <laughs>
เออ <laughs> เว้าแรงอีหลีบ่ได้ธรรมดา
แต่บ่มีหยัง บ่มีหยัง หยังก็กินนำกันคือเก่า
อืมเว้านี่
เหล้าเบียร์นี่บ่มีบ่มีว่ากูออกมึงออกบ่มีดอก ผู้ใดสมัครใจซื้อซื้ออย่างเดียว
อืมแม่น
<laughs>
สุดยอดเลยสปอนสเปอร์สปอร์ตนะ
บ่มีการว่ามึงออกแม้ มึงออกเงินมาแม้
อืม
มึงเอาเงินมาแม้บ่มี
ซื้อเลย
ว่าแต่ว่าพากันส่องเบิ่งผู้ใดส่องเบิ่งว่าเบียร์เบิดเนี่ยไปเอามาแล้ว
อีกอย่างคือ
คือฮักกัน
บางคน พี่น้องบางคนเขาเจ้าบ่มีเนาะ
อืม มากินก็บ่ได้ว่า
คือยังตาหน่อยนี่ล่ะบ่มี
เออ มากินเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าบ่ได้หยังบ่ได้มีแต่ไปเอิ้นมากินบ่มีการว่ามึงบ่มีเงินบ่ต้องมากินเด้อบ่มี
<laughs> อืม เนี่ย
มีแต่เอิ้นมากิน มีแต่ว่าเหลือโตนมันน่ะมันมากินโลด ว่าแต่พู้นแหล้วหาเก้าอี้มาให้นะ <laughs>
เออ หาเก้าอี้ไม่นั่งพู้นแหล้ว
เบียร์เบิดแล้วไปเอามาแหม ไปเอามาแหมสูบ่มีว่า เมื่อผู้ใดส่องเบิ่งเห็นเหลือขวดเดียวสิ
ไปยกมาลากบ่แม่น
ใส่เด็ก ใส่เด็กน้อยไปซื้อเลย
บ่แม่นซื้อมากวดสองกวดนะ ยกมา <laughs> มื้อนั้น ยอมแพ้เนาะข่อยเด้อ
แต่ว่าข้อยยอมรับอยู่เดะว่าพี่น้องข้อยรักกันดี
บ๊ายบายขอตัวก่อนมื้อนี้
รักกันแพงกันแหม รักกันแพงกัน มีหยังก็สู่กันกิน มีหยังก็ ไป เพื่อที่ไปรับในนี่ ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ